สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel อีกแล้วนะผม เจอกันแล้วนะวันนี้วันที่16นะหวยออกนะ <laughs> ไม่ใช่นะผมวันนี้ตู้กาชามาใหม่นะผม กาชามาใหม่นะฮะสุดเฟี้ยวนะ สุดเฟี้ยวนี่คืออะไรมันมา2ตู้พร้อมกันนะผมเห็นไหมในแผนที่มี2ตู้พร้อมกันนะซ้ายกับขวานะ เท่ากับอะไรเกลือคูณ2อ่ะเพื่อน เกลือคูณ2นะ เกลือคูณ2อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับตู้นะฮะวันนี้กลางพรมี quest นะผมกลางพรมี quest นะเนี่ยด้านขวามี quest ขึ้นมา quest หนึ่งนะเนี่ย มีคน มาหาเจ้าที่พรเทล่านะผมให้เรามาคุยกับตัวนี้นะฮะตัวละครนี้นะเนี่ย พอเราคุยเสร็จใช่ไหมฮะ แล้วก็กดเข้าไป homework นี่เห็นไหม มันก็จะให้เราเลือกไพ่นั่นเองนะไพ่แต่ละใบก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะเท่าที่ผมเปิดเอาตัวเด็กเปิดเมื่อเช้าได้วิ่งไว 10% แล้วก็ได้อะไรอีก2อันไม่รู้จำไม่ได้นะเดี๋ยวลองดูอันนี้แล้วกันนะ อันนี้ได้เด็กกับอินเพิ่ม5จุดนะแล้วก็จะมีวิ่งไวและอีกอันหนึ่งคืออะไรไม่รู้นะยังไม่เคยได้ ในกล่องอ่านแล้วมันก็จะปลดจิ๊กซอว์ตัวนี้ด้วยนะผม จิ๊กซอว์ตัวนี้กดรับปุ๊บเลย พอเราทำมันเนี้ย5วันนะฮะได้5กล่องครบปุ๊บเราจะปลดจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายนะแล้วก็จะได้การ์ดใบนี้ไปนะผม จะได้การ์ดใบนี้ไปนะใส่รองเท้านะ ครบ5วันนะไอ้ทำกลางพรเนี่ยครบ5วันแล้วก็ในกล่องนะฮะในกล่องไอ้ที่ได้มาเมื่อกี้นะนี่ เนี่ยเปิดมีโอกาสได้รับอย่างใดอย่างหนึ่งนะผมด้านล่างเนี่ย Morelcoin 4อัน Oracle Dust 4อัน Oracle Crystal 4อันและได้เงิน 200,000 นี้ได้ทุกกล่องนะเงิน 200,000 เนี่ย แล้วก็ได้ไอเหรียญสัญลักษณ์เนี่ยวิตคอนเนี่ย60อันนะฮะ ไอเหรียญที่เราไปลงดันล่างคอนนั่นแหละแต่วันนี้ดันล่างคอนมันหมดแล้วนะเราเปิดดู นี่ครับผมนี่อันนี้คือที่ได้ชัวร์ๆนะเงิน 200,000 ตัวนี้สุ่มนะ นี่สุ่มแล้วนี่ก็ได้ชัวร์ๆประมาณนี้ประมาณนี้ เอ๊ะผมเหลืออะไรมั้งเนี่ย ผมแลกหมดแล้วนี่ หมดละ เหลือแค่2อย่างบนนะ2อย่างบนนี่จะแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้นะของผมอันนี้มันครบไปแล้วนะมันได้เล่มหนึ่งแล้วฝากทั้งหมดไปแล้ว ส่วนอันนี้ผมมี น่าจะมีครบทุกอย่างแล้วก็เลยยังไม่ได้แลกมานะเอาไว้อย่างสุดท้าย อ่ะโอเค เอาตู้ไหนก่อน เอาตู้มาดูตู้ขวาก่อนตู้ขวาแปลกใหม่ตู้ขวาเป็นตู้แปลกใหม่แล้วเปิดตู้ขวาก่อน วันนี้นะเราจะเทียบกันตู้ขวากับตู้ซ้าย ตู้ละ10ครั้ง ตู้ละ10ครั้ง มาดูกันว่าตู้ไหนมันจะเกลือกว่ากัน ตู้ละ10ครั้งนะเพื่อนวันนี้นะ งบผมมีน้อยนะตู้ละ10ครั้งพอวันนี้ เรามาดูทำความรู้จักตู้ด้านขวาก่อนนะตู้ด้านขวา นี่นะผม มันจะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นั่นเองนะฮะ16กันยานะฮะผมถึง16ตุลานะตู้นี้จะอยู่นะฮะ16กันยาถึง16ตุลานะ กดเหรียญแมว1ครั้งก็จะได้เหรียญอันนี้1ทีนะฮะแล้วก็กดเหรียญแมว5ครั้งก็จะได้ชุดอันนี้ไปนะผมนี่ชุดดู <laughs> ตัวผู้ชายใส่มันก็เป็นตัวผู้หญิงว่ะชุดเจ้าหญิงว่ะแล้วก็กด30ครั้งก็จะได้แปลนหมวกไปนะฮะพวกเนี้ย แล้วก็มาเลือกได้นะเลือกได้ แล้วก็กด50ครั้งก็จะได้ชุดไปเลยนะผมเนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะเอาเจ้าหญิงองค์ไหนนะเนี่ยมีสโนไวท์มีซินเดอเรลล่ามีเบลมีออโรล่านะผม ตัวละครไหนอยู่เรื่องไหนก็สาวๆก็น่าจะรู้ดีนะผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะฮะ อ่ะมาดูรายละเอียดในตู้หน่อยดีกว่านะผมนี่นะผมก็จะมี ชุดสโนไวท์นะเนี่ยมันก็จะปลดล็อก ATK 1 MATK 1 นะฮะเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ฝากสมุดได้เลือด200นะก็มี1 2 3 4มี4สีนะ4สี4คน ได้ตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะปลดข้างล่างนะ มันจะปลดข้างล่าง ได้4ตัวมันก็ปลดแค่ 1% นะผม แล้วก็ นี่เป็นหมวกนะหมวกสโนไวท์ทรงผมสโนไวท์ ทรงผมซินเดอเรลล่านะ นี่เบล อันนี้ออโรล่า นะก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีนี่ มีของมงกุฎเจ้าหญิงอีกนะ ควีนเทียร่ามีกระจกวิเศษนะ กระจกวิเศษเป็นหลังนะ ไอ้พวกนี้มันขี้เกียจนะมันแค่ฝากสมุดนะไม่ต้องสนใจมันมากมันใช้การไม่ได้นะมันไม่มีรู มันใช้การไม่ได้มันไม่มีรูเนี่ยฝากสมุดเนี่ยอันนี้ทรงผม นี่น่าจะเป็นทรงผมของเจ้าชายอสูรนะเจ้าชายอสูรนี่ปานิโม ปานิโมอยู่ตรงปากนะนี่มันเรียกว่าอยู่รอบๆเรางี้นะ น่ารักอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นต้มหู ต้มหูนี่สร้างความเสียหายต่อ demi-human 10% นะเพื่อนนะต้มหู ใส่ส่วนใบหน้านะ แล้วก็มีปีกนะทั้งตู้เนี่ยผมชอบอันนี้อันเดียว <laughs> ดูดิ ทั้งตู้ผมชอบปีกดำอันเดียวนะ คือมันมีแสงออกด้วยนะแล้วก็มีตัวหนังสือเพลงตัวโน้ตด้วยนะ ทั้งตู้ผมชอบเพลงแล้วก็มีฉาดนะผมฉาด5อันรวมกันก็จะได้ไอ้นี่นะผม โอเค แล้วมันมีออกอันอื่นไหมดูก่อน ไม่มีนะมีออกแค่เซตเดียวนะแล้วก็มีพวกขยะเฮ้ยมีโนแลนมีโนแลนอันนี้ด้วยนะ มีกล่องโนแลนด้วยมีกล่องโนแลน กล่องโนแลนมีกล่อง relic ก็มีนะกล่อง relic ก็มี เฟคอยก็ได้ปกตินะ ที่เหลือก็ขยะเหมือนเดิมนะก็มีกล่องสัตว์ แล้วก็ขยะนะฮะ ประมาณนี้ ก็มีพวก playing card มีเงินเหมือนตู้ขวานะไอ้ตู้ซ้ายนะมีทุกอย่างเหมือนตู้ซ้าย โอเค เรามาเปิดตู้นี้ก่อนนะฮะ10 ครั้ง ตู้นี้10 ครั้งแล้วก็ไปเปิดตู้นู้น10 ครั้งนะเรามาดูตู้นี้ก่อน10 ครั้งจะเกลือแค่ไหนนะ ตอนแรกจะเปิดแค่5 ครั้งนะเอาแค่ชุด แต่มันจะน้อยเกินไปนะมันจะน้อยเกินไปเดี๋ยวมันจะ rate มันจะดู rate ไม่ได้นะเรามากดก่อนเลยนะผมครั้งที่1จัดไป กด10 ครั้งนี่มัน rate มันดู rate ได้นะ มาถึงก็เกลือเลยนะกดครั้งที่2มา ดูเดโกจะเกลือขนาดไหนนะผม การอัลบั้มรีเมนนะผม ไป เฮ้ย โอ้โห คือผมอยากจะกระซิบบอกนะเมื่อเช้าผมเอาตัวไก่ๆของผมอะมาเปิดตู้นี้หมดทุกไอดีแล้วนะแม่งไม่ได้อะไรเลยเว้ยสักชิ้นเดียวก็ไม่ได้เว้ย โอ้โห ผมนี่ยอมใจเลยแม่งเกลือจริงตู้ซินเดอเรลล่า ดูดีดูมันมาดี4 ทีไปแล้วนะผมทีที่5นะ ทีที่5ปังดู food voucher นะผมผ่านไป5ทีนะยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะผมไปยาวไปนะผม ทีที่6นะ มาไหมเฟคอยถึงนี่แจ๋วนี่แจ๋วได้เฟคอยแจ๋วอยู่6ทีนะที7ฮึฮะมาดิเลตเกตนะผม ทีที่8โหมันจะเกลือขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนมาหน่อยมาหน่อย จ๊อบ ทีที่9ทีที่9นะครับผม มาดิครับแบ็คเพล หามเงย ทีสุดท้ายครับผม ทีสุดท้ายนะ ก็มาดิครับเห็นไหมเพื่อนแม่งโคตรเกลือนะ โคตรเกลือมีแถมเหรียญฟรีนะมีแถมเหรียญฟรี2ที โอ้โหเกลือจริงๆนะฮะตู้นี้ตู้ซินเดอเรลล่าไม่ออกง่ายนะออกไม่ง่ายว่ะเพื่อน การันตีนะว่าออกไม่ง่ายดูดิครับดูดิครับ ดูดิครับ เราก็ได้ชุดฟรีกันไปนะ <laughs> ชุดแถมชุดแถม เปิดไป เปิดไป600,000 300,000เนี่ยได้แค่เนี้ย ดูเลยได้แค่เนี้ย <laughs> โคตรกระหลงเลยนะเพื่อนโคตรกระหลงเลยพูดเลย โอ้ดูประมูลก็ล้มเหลวไอ้บ้าเอ้ย ดวงมันจะแย่ไปไหนวะเนี่ยผมประมูลมาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วนะล้มเหลวตลอดนะ จะเอาของเก่าไปตีก็เสียดายนะกลัวไม่ติดนะ <laughs> เดี๋ยวไม่มีใช้ประมูลใหม่แล้วเลย ไป ตู้ขวาเกลือไหมฮะตู้ขวาเกลือไหมเพื่อน <laughs> มาดูตู้ซ้ายดูตู้ซ้ายดูตู้ซ้าย ตู้ซ้ายอุ้ยไม่พอเดี๋ยวไม่พอไม่พอ แลกมาไม่พอเมื่อกี้เดี๋ยวแลกใหม่ แลกมา7 อัน ก็มานี้อีก นี่ 3,500ได้เยอะนะเพื่อนอาทิตย์หนึ่งเนี่ยได้เยอะมาก35 ใบ อ้าวไม่พออีก18 ใบ ได้300แล้วพอแล้ว300พอโอเค10 ทีนะ10 ทีวัดกันที่ อันนี้มันเลย10 ทีไม่มีแถม ไม่แน่ <laughs> อันนี้คือตู้กัดเบลนะผมนี่ตู้ดิมมี่กัดเบลนะ ดิมมี่กัดเบลอ่ะเหมือนเดิมนะฮะกดเหรียญแมวทีแรกได้ตั๋วฟรี1 ครั้งนะฮะแล้วก็5 ครั้งจะได้ชุดแถมนะ แล้วก็30 ครั้งก็ได้พวกหมวกพวกอะไรนี่นะเนี่ยเอามาแลก แล้วก็50 ครั้งก็การันตีชุดนะฮะผมเหมือนเดิมนะมาดูรายละเอียดในตู้นะฮะ ชุดก็จะประมาณนี้นะเนี่ยประมาณนี้ มันก็สำหรับผมมันก็ไม่ค่อยเท่นะผมก็ไม่ค่อยชอบแต่ก็ดูดีสะอาดสะอ้านนะฮะ ฝากสมุดได้ Defense 1 M Defense 1 นะแล้วก็ปลดล็อกได้ ATK 1 MDK 1 นะผมมี4 สีให้เลือกเหมือนเดิมนะ หมวกก็มี4 ใบนะเนี่ยหมวก มันก็จะเป็นเข้าเซตนะมันจะเป็นเข้าเซตเห็นปะ เข้าเซตอันนี้เป็นหมวกผู้หญิงนะ ผู้หญิงก็จะเป็นเข้าเซตอย่างนี้นะ ทุกอย่างจะเข้าเซตกันนะผมแล้วก็มีส่วนนี้เป็นส่วน หัวนะฮะเป็นหัว ค่าตัดทั้งหมด5นะฮะ Natural ATK 5นะฮะแต่มันไม่มีรูนะเพื่อนมันก็เลยไม่น่าใช้นะมันไม่มีรู ส่วนฝากสมุดก็ได้เลือด60นะอันนี้เป็นส่วนหลังนะ Damage Reduction นะผม4 M Damage Reduct 4นะฮะ โดนความเสียหายถ้าโทรี่เบาลง8นะฝากสมุดได้ ATK 6แล้วอันนี้เป็นส่วนหางนะ แม็กเลือด1,000นะผมทุกๆ3แต้มวิทนะจะได้20แต้ม HP นะ ได้20เลือดนั่นเองนะยิ่งวิทเราเยอะได้เลือดเยอะนะแต่ถ้ามันเป็นเปอร์เซ็นต์จะแจ๋วมากนะนี่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ ฝากสมุดได้ MATK 6นะแล้วก็อันนี้เป็นส่วนใบหน้านะ ATK 80 กับ ATK 5% นะฝากสมุดได้ MATK 3 แม็กเลือด3นะ นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่เปิดได้ก็ใช้ได้นะ อันนี้เป็นส่วนปากนะผมค่าตัดทั้งหมด3นะแล้วก็ MATK 6% นะ 6% นะเพื่อน ฝากสมุดได้ ATK 3นะส่วนใหญ่พวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ นี่ของดีมันอยู่นี้นะผมที่เปิดยากมากคือปีกนะดู มันเป็นปีกเลยตัวเด็กผมเปิดได้นะกดทีเดียวเลยตัวพ้าไก่อ่ะกดทีเดียวได้เลยปีก นะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็เป็น ฉาดนะผมส่วนอย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะ อื่นก็เหมือนเดิมมีโนแลนมีอะไรเหมือนเดิม relic เนี่ยเหมือนตู้ที่นู้นเลยที่ผมให้ดูอ่ะเหมือนเป๊ะนะครับผมเหมือนเป๊ะ โอเคมาเจอกัน10ทีนะผมกดทีเผลอไปก่อนเลย1ที กดทีเผลอไปก่อนเลย มาดิครับออราเคิลคิตตัน ขอกล่องโนแลนก็ได้วะ ชุดไม่เอาก็ได้ขอกล่องโนแลนหน่อย ขอกล่องโนแลนหน่อย กล่อง relic ก็ได้กล่อง relic มาเปิดหน่อย คิงโปลิงกันไป กี่ทีแล้วไม่รู้เนี่ย นี่ทีที่3นะทีที่3ทีที่3ทีที่4นะวัดกันทีต่อทีเลยนะเพื่อนๆดูของเอาเองนะ ทีที่4ครับของคล้ายๆกันเลยนะ ทีที่4ดูไหมของคล้ายๆกันเลยเพื่อน <laughs> ตู้ไหนๆโกมันก็เกลือว่ะ ตู้ไหนๆโกมันก็เกลือว่ะเฮ้ย มันใช่ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย playing card นะ โอ้โหเปื่อยนะเปื่อยว่าปีกสัตว์เลี้ยงนะเพื่อน <laughs> ปีกสัตว์เลี้ยงว่ะ ใช้ไหม เกลือนะครับผมเบ็ดเสร็จแล้วเกลือทั้งตู้ขวาตู้ซ้าย <laughs> เกลือทั้งตู้ขวาตู้ซ้ายว่ะเพื่อน ว่ะดีเหมือนกันเฮ้ย เกลือมันทั้งสองตู้เลยว่ะ แถมหน่อยแถมหน่อย แถมทีหนึ่ง 1,800ได้กี่ใบวะ 1,800ได้36 36กับ25เป็นเท่าไหร่61โอ้ได้2ทีเท่ากันกับตู้นู้นเลยตู้นู้นก็เปิดฟรีได้2ทีมา เท่ากับตู้ละ12ทีนะ ตู้ละ12ที มันก็ยังเกลือนะ <laughs> เลทใช้ได้เลทใช้ได้เอ้ยฉาดมาให้ดีใจหน่อยเว้ย ฉาดมาให้เอาไว้แลกโนเอาไว้แลกเฟคอยนะ17อันละ แล้วก็เฟคอยเปลี่ยนแล้วนะครับผมนี่ชุดเปลี่ยนแล้วนะ ก็จะเป็น ชุดแมวนะชุดแมว ATK 1% เลือด200นะชุดแมวแล้วก็อันนี้เป็นชุดอันนี้นะ นี่ชุดนี้มีแล้ว แล้วก็มีชุดนี้ ชุดนี้ผมก็ยังไม่มีนะเท่ากับ2ชุด3เดือน2ชุดนะ ผมต้องหาเฟคอยมาแลก2ชุด3เดือน24 24 48เหรียญนะผมต้องหามา48เหรียญ เฮ้ยเกลือนะผม ก็ปิดคลิปกันอย่างเหงาๆนะวันนี้นะ ปิดคลิปกันอย่างเหงาๆ <laughs> บ้ามึงคนอะไรมึงเกลือขนาดนี้วะกด24ทีมึงไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะ24ทีนะไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยวะ ก็อันนี้นี่ขิงก่อนนี่นะ ผมประมูลมาได้แล้วนะบวก15นะแต่ยังไม่มีหินกดนะแม่งใช้ที200นะ จบกันเลยนะ <laughs> ตามนี้เดี๋ยวผมมาทำคลิปอัปเดตเสกล่าสุดของผมให้ดูแล้วกันนะฮะเอาไว้ว่างๆก่อนนะใจเย็นๆนะเพื่อนนะ วันนี้ก็ดูคลิปกาชามก่อนนะผมอ่ะวันนี้เลทเป็นยังไงเพื่อนๆก็ตัดสินใจกันเอาเองนะฮะดูจากคลิปแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองนะผม แล้วก็ฝากเรื่องสุขภาพกันด้วยนะฮะช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วก็มีโควิดด้วยนะฮะยังไม่หมดไปนะดูแลสุขภาพกันให้ดีนะผมด้วยความห่วงใยจากโก๋ต้อม Channel นะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ลาเท่านี้นะฮะ See you นะผมสวัสดีครับ